ธนาคาร CIMB ไทยนะครับ เปิดเงินฝากประจำพิเศษ 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ลงทุนในกองทุนรวมที่กำหนดนะครับ ก็จะได้รับนะสามารถเปิดเงินฝากประจำพิเศษ 3 เดือน ดอกเบี้ยสูงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันแล้วก็ดูด้วยว่าเป็นกองทุนอะไรนะครับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 3 เดือนเมื่อลงทุนในกองทุนรวมตามที่ธนาคารกำหนด เหมาะสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา โดยชื่อบัญชีเงินฝากประจำและชื่อบัญชีของกองทุนรวมจะต้องเป็นชื่อเดียวกันเท่านั้น ฝากเงินขั้นต่ำ 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำพิเศษ 2.2% ต่อปี ตลอดระยะเวลา 3 เดือนนะครับสำหรับลูกค้าที่ลงทุนในกองทุนรวมที่มีการคิดค่าธรรมเนียมนะครับ Front End Fee นะครับไม่รวมกองทุนประเภท SSF RMF นะครับ Money Market โดยอัตราส่วนในเงินฝากประจำพิเศษ 3 เดือนต้องไม่เกินกว่า 50% ของเงินลงทุนรวมทั้งหมด และชื่อบัญชีของกองทุนรวม และชื่อบัญชีเงินฝากประจำต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำพิเศษ 2.2% ต่อปี ระยะเวลา 3 เดือนนะครับ เมื่อฝากเงิน 100,000 บาท และลงทุนในกองทุนรวม 200,000 บาท ในการลงทุนกองทุนมีการคิดค่าธรรมเนียมนะครับ Front End Fee นะครับไม่รวมกองทุนประเภทที่กล่าวมา ระยะเวลาการรับฝากเงินและลงทุนในกองทุนรวมตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 มิถุนายน 2566 จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก ถอนเงินฝากก่อนครบ 3 เดือนธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นเรามาระวังด้วย กรณีเงินฝากประจำครบกำหนดหากผู้ฝากไม่มาถอนหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่น หรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้ธนาคารจะต่ออายุการฝากนะครับ เป็นประเภทเงินฝากประจำสมุดคู่ฝากในระยะเวลาการฝาก 3 เดือนนะครับ โดยถืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝากตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้น และการจ่ายอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับระยะเวลาการ รับฝากคือ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 มิถุนายน 2566 รายชื่อกองทุนรวมที่เข้าร่วมนะครับเป็นไปตามเอกสารนะครับ sales sheet หรือตามที่ธนาคารกำหนดผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนสามารถไปอ่านหนังสือชี้ชวนนะครับสรุปข้อมูลสำคัญสำหรับแต่ละกองทุนได้ที่เว็บนะครับของเว็บไซต์ อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ 1.25% ต่อปีจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำทั่วไป 3 เดือน กรณีลูกค้าเข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายตลาดนี้ และรายการส่งเสริมการขายอื่นๆในช่วงระยะเวลาเดียวกันต้องได้รับของสมนาคุณรวมทั้งสิ้นนะครับไม่เกิน 0.2% ของมูลค่าการลงทุนของผู้ซื้อแต่ละรายอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมูลค่าไม่เกิน 0.2% ของยอดเงินฝากและเงินฝากเงินลงทุนรวมทั้งหมดนะครับรายการส่งเสริมการขายนี้ไม่สามารถนำไปรับร่วมกับโปรโมชั่นอื่นๆได้และไม่สามารถแลกรับเป็นเงินสดหรือโอนให้ผู้อื่นได้นะครับหากยอดเงินฝากในแต่ละครั้งนะครับเกินจำนวนที่กำหนดไว้ตามข้างต้น ยอดเงินฝากทั้งจำนวนที่ฝากพร้อมกันในครั้งเดียวดังกล่าวจะไม่ได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับกรณีผู้ฝากไม่ตรงตามเงื่อนไขเงินฝาก3เดือนธนาคารขอสงวนสิทธิ์นะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งจำนวนของรายการฝากที่ผิดเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำทั่วไปและประเภทสมุดคู่ฝาก3เดือนตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารณวันที่กำหนดกรณีผู้ฝากนำฝากโดยใช้เช็คหากมีเช็คฉบับใดฉบับหนึ่งเป็นเช็คคืนมีผลทำให้ยอดเงินฝากต่ำกว่าวงเงินที่เปิดบัญชีขั้นต่ำถือว่าผิดเงื่อนไขดังนั้นยอดเงินฝากนั้นจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำทั่วไป ประเภทสมุดคู่ฝาก3เดือนตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารณวันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวให้ดูนะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้นะครับนี่คือกองทุนนะครับรายชื่อกองทุนที่มีการคิดค่าธรรมเนียม Front End Fee ที่เปิดคู่กับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ3เดือนหรือตามที่ธนาคารกำหนดนะครับจริงๆมีหลายกองทุนเลยนะครับสามารถไปอ่านเอกสารตัวนี้ได้นะนี่นะครับกองทุนเยอะมากนะครับไปอ่านนะผมคงไม่ไล่ให้ดูหรอกเพราะว่ามันเยอะจัดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับลิงก์เอกสารตัวนี้นะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเอาเองก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณนะธนาคาร CIMB ไทยนะครับสำหรับข้อมูลสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะทุกอย่างเลย CIMB ไทย Care Center 02 626 7777 นะครับให้บริการ 7 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น